ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมือมาพบกับสองสาวน้องคือเก่าพี่น้องคนเก่าคนเดิมพาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงเนาะช่วงนี้โรงเรียนหยุดอ่า ได้อีหยังที่พี่น้องกินวัดดีค่ะได้ต้มก๋วยจั๊บเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่เพิ่นซื้อเส้นสดมาจากงานไทยเนาะก็สิมีหมูย่อนะคะเดี๋ยวสาววานอนสิ ลิงก์คลิปไปให้เนาะวิธีเฮ็ดหมูย่อยังไงแล้วก็ อ่ามีกระดูกหมูอ่อนค่ะมี ตีนไก่เฮาเนาะผักก็สิมีโหระพาค่ะ ปาปริกาเนาะ มากิน อยากพี่น้องโอ้ยอืดละเส้นข่อยอันนี้เส้นสดเด้อค่ะ ฝากพี่เพิ่นซื้อ พี่น้อง แต่แซ่บ สาวนอนมักกินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บญวน นะคะ หืม โหระพาค่ะ เบิดละพี่น้อง อืม โหระพา เส้นเหนียวนุ่ม อันนี้นำเข้าจากไทยนะคะ สาวนอนเบิ่งซ่องมัน อากาศเย็นกับมือ เหนียวนุ่มค่ะเส้นเพิ่น ใส่เท้าไก่ด้วยนะพี่น้อง ผู้ใดบ่กินก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ หืม แต่เก่าสาวนอนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ มักไปกินอยู่ซอยรามยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะ ร้านเฮ็ดแซ่บแซ่บ ซอยรามยี่สิบเอ็ดบ่บ่รู้คุมื้อเพิ่นมีบ่เนาะ แต่กี้มักไปกิน โอ้ยตก ตื่นขึ้นมา เมื่อเช้าเนี่ย สามองศาค่ะพี่น้อง หนาวหนาวลงส่วน แต่บ่ายๆมากก็สิแดด แต่ว่าก็ อยู่ที่สิบองศาค่ะ มาเด้อพี่น้องทั้งไทยทั้งลาว ทั่วโลก พ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เขาว่าเบิ่งคลิปจนจบนะจังใดก็ ถ้าสาวนั่งกินไม่สุภาพนะคะเว้าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์สาวน้อยเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย